ให้แต่งไปในโทนทาง ส้มนะคะ ส้มพีชหรือว่าน้ำ
แท้แดงถึงแล้วค่ะทุกคนนั่นก็คือ เอช ซี เอ นั่นเอง
That bright infinity inside your eyes.
อันยองสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับพบกับ KIM MAYYA กันอีกแล้ว ก็วันนี้นะคะทุกคนเห็นเรานะคะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปที่เราดองแบบคอนเทนต์นี้นะคะ มันนานมาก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 เลยทุกคนประมาณแบบสามเดือนได้มั้งเออ <laughs> ก็ที่วันนี้เห็นหน้าสดนะคะ ก็คือเราจะมาทำคลิปชีวิตตามกรุ๊ปเลือดนั่นเองค่ะทุกคน เย้ นี่ก็คือหน้าสดเราก็จะมาเริ่มจากการแต่งหน้าเลยนะคะทุกคนเอาเมย่านะคะ ซึ่งเมย่านะคะเป็นกรุ๊ปโอนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำทุกอย่างตามที่คนกรุ๊ปโอเขาทำกันนะคะทุกคนเออขอบคุณข้อมูลจาก แอป Lemon แปด นะคะ การแต่งกายนะคะ วันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะคะทุกคนเพราะว่ากรุ๊ปโอเนี่ยบอกว่าให้ใช้สีฟ้านะคะทุกคนโอเคเปิดเมงแล้วค่ะ อ่ะก็คือนั่นแหละนะคะ ก็คือใช้สีฟ้าเนาะทุกคนแล้วก็แต่งหน้านะคะ การแต่งหน้าของเราเนี่ยก็คือเขาบอกว่ากรุ๊ปโอเนี่ยจะแต่งเขาจะให้แต่งไปในโทนทาง ส้มนะคะ ส้มพีชหรือว่าน้ำผึ้งเนาะทุกคนมันถึงจะเหมาะนะคะ โอเคเราก็จะมาแต่งกันแต่อันนี้เราก็ลงน้ำผึ้งไปก่อน นี่ไม่มีออกไปข้างนอกนะทุกคนก็เลย ต้องแต่งหน้านะคะ สมมติ ต่อไปก็จะเป็นกันแดดนะคะทุกคน กันแดดนี่สำคัญมากนะ เราจะใช้ตัวนี้ก่อน จบ ปิด นี่ก็ลงเป็นกันแดดผสมรองพื้นอีกรอบนะคะ เอ้ยเสร็จแล้ว เราต้องทำเวลาด้วยนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันมันใกล้แล้ว น้องตัวนี้ โอเคเสร็จแล้วเราจะมาลงแป้งกันนะคะกับตรงนี้แปะเลย โอเคเดี๋ยวเมียขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันที่
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะคะ แท้แดงถึงแล้วค่ะทุกคนนั่นก็คือ เอช ซี เอ นั่นเองนะคะ วันนี้เรามาสัมภาษณ์คุณครูนะคะ ในการทำวิจัยเนาะทุกคนเออเดี๋ยวเราก็จะไปสัมภาษณ์ครูนะ ก็เจอกัน ตอนอยู่ที่หอนะคะ อ่ะให้ดู finish look วันนี้ สีฟ้าไหมไม่ฟ้าตรงไหนโบก็ฟ้านะเออเงี้ยละ โอเค ทุกคนเราเข้าไปทำงานกันนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็สัมภาษณ์ครูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะกลับหอกันหิวมากเลยตอนนี้ไปซื้อของกินกันกำลังรอแก๊ปนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่หอนะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ของกินมื้อเที่ยงของเรามาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าห้องก่อนนะทุกคนร้อนมาก
โอเค กลับมาแล้วค่ะทุกคนก็คือเมื่อกี้กลับถึงห้องก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยเพราะว่าร้อนมากนี่อันนี้ก็จะเป็นลุคที่มันสบายนะคะ ก็คือจะเป็นเสื้อสีฟ้าเนาะกางเกงนะคะ แล้วก็ ฟ้าค่ะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่เราจะทำก็คือกินค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้น่าจะเป็นเวลาแบบ บ่ายสองสี่สิบหกนะคะ ทุกคนกับมื้อเที่ยงของเรานะคะ ก็จะเป็นนี่ ว้าย ว้าย ไม่ได้กินแล้วน้ำแตงโม ผลไม้ที่คนกรุ๊ปโอนะคะ สามารถดื่มได้เนาะก็จะมีน้ำสับปะรดนะคะเกรปฟรุตแล้วก็บลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็แตงโม ซึ่งตอนนี้นะคะ อากาศร้อนมากทุกคนร้อนแบบร้อนแบบตะโกนอ่ะทุกคน <laughs> เราก็เลยไปจัดน้ำแตงโมปั่นมาค่ะ นี่มากินแตงโมปั่นกันค่ะทุกคน ละลายแล้วอะ มันร้อนจนแบบว่าเนี่ยแป๊บเดียวคือละลายแล้วอะคิดดูดิ โอเคหลอดก็ชมพูนะคะ กินกัน เย็นชื่นใจ ไปนะคะอาหารเนาะทุกคน เขาบอกว่าคนกรุ๊ปโอเนี่ย เหมาะกับอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะ เช่นเนื้อสัตว์ไขไขมันต่ำเนาะ ธัญพืชนะคะทุกคน แล้วก็ขนมปังนะคะทุกคน ก็คือวันนี้เราก็จะมากินน้องแซนด์วิชที่ซื้อจากเซเว่นเมื่อกี้ ทุกคนมันหายร้อนแล้วว่ามันจะอร่อยไหมอะ แซนด์วิชไส้กรอก ชีสนะคะทุกคน จากเซเว่นอีเลฟเว่น กินกัน อืม และนอกจากนี้นะคะ เขายังบอกอีกว่าคนกรุ๊ปโอเนี่ย อาหารที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะทุกคนก็คือแป้งสาลี เนื้อหมู นมพีช ผักกะหล่ำ เห็ดหอม กาแฟ แล้วก็พวกเบียร์นะคะทุกคน พวกแบบแอลกอฮอล์เนาะ อืม นะคะทุกคน ใช่ อืม บอกว่าปัญหาของคนกรุ๊ปโอนะคะ ปัญหาของคนกรุ๊ปโอเนี่ยก็คือกระเพาะมีความเป็นกรดสูง สามารถย่อยอาหารจำพวกเนื้อได้ดีกว่ากรุ๊ปเลือดอื่นนะคะ แต่ระบบการเผาผลาญไม่ค่อยดี ระดับฮอร์โมนไทรอยด์ไม่ค่อยคงที่จำเป็นต้องจำจึงทำให้อ้วนง่ายนะทุกคน อืม อันนี้เราคิดว่ามันน่าจะเป็นที่บางคน เพราะเรากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน คือเราก็อยากอ้วนนะ แล้วก็มีอีกอันนึง อันนี้คือก็คือเป็นลักษณะนิสัยนะคะของคนกรุ๊ปโอ ไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่านะทุกคน อันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจาก เอ่อ Lemon Age นะคะทุกคน
ทะยานสู่เป้าหมายผลลัพธ์มีแค่ชัยชนะ คงเป็นประโยคที่เหมาะกับเหมาะกับคนกรุ๊ปโอมากที่สุด แบรนด์ที่เข้ากับคนกรุ๊ปโอได้ดี
คงหนีไม่พ้นไนกี้จริงทุกคนเราเป็นคนชอบไนกี้มากนะ อืม
ที่เป็นเทพสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ เพราะเป็นคนที่ทะเยอทะยานมีเป้าหมายชัดเจน เมื่อ combo กับความเก่งและฉลาดที่มีอยู่ในตัวทำให้เป็นคนที่ไม่โลเล
และประสบความสำเร็จได้รวดเร็วกว่ากรุ๊ปอื่นๆ ว้าว สุดยอด แต่เดี๋ยวเราจะแปะของคนกรุ๊ปอื่นให้ด้วยนะทุกคน แต่ว่าค่ะ การออกกำลังกาย เออ การลดน้ำหนักอะเนาะ อืม มาดูกันว่าอะไรที่เหมาะกับคนกรุ๊ปโอเนี่ย มันมีอะไรบ้าง สาวกรุ๊ปโอมีความ hyper สุดๆ เหมาะกับการออกกำลังกายที่ต้องใช้แรงเยอะๆ
เช่นฟุตบอลนะคะ สควอช ปีนหน้าผากระโดดเชือกปั่นจักรยานแล้วก็คาร์ดิโอนะคะทุกคนอืม
อันนี้จะเป็นสีแต่ละกรุ๊ปนะทุกคน อันนี้เราเอามาจาก Facebook นะคะ อืม เนี่ยให้ดู กรุ๊ปโอมากับสีฟ้า เรื่องวันนี้ของเราเรากะว่าจะทำข้าวไข่เจียวกุ้งสับ เพราะว่ามันมีอาหารทะเล โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวกินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลา ห้าโมงครึ่งแล้วนะทุกคนนี่ ห้าโมงสามสิบเอ็ดแล้วนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำอาหารสำหรับคนกรุ๊ปโอกันนะคะ นั่นก็คือคนกรุ๊ปโอเนี่ยเขาบอกว่าสามารถทานแบบเนื้อได้เนอะทุกคน แล้วก็พวกอาหารทะเลนะคะ เพราะฉะนั้นเราวันนี้เราจะมาทำข้าวไข่เจียวกุ้งสับกันค่ะทุกคน เย่คนมันจะเสียงดังนึงนะคะ เพราะว่าข้างนอกนะคะเขาแบบกำลังเล่นฟุตบอลกันเนาะ นี่นะคะทุกคนกุ้งของเราทำได้แหละไปโอเคเราจะพาทุกคนมาที่มุมอาหารของเรา แกะกุ้งก่อน ถ้าทุกคนไม่ได้เสียงเราเดี๋ยวจะใส่ซับไว้ให้นะทุกคน เออ นี่น้องกุ้งของเรานะคะ จะแช่น้องกุ้งไว้อย่างนี้นะ เพราะว่ามันแข็งมาก กระทะคู่ใจ โอ้ย และส้อม ปลา ปุ๊บ แล้วก็ตีเนาะ เราก็จะมาทำการแงะน้องกุ้งกันนะทุกคนเนื่องจากว่ากุ้งเนี่ยมันแบบว่าแงะได้ง่ายไปแช่แป๊บเดียวก็แงะออกแล้วนะคะเราก็จะมาแงะน้องกัน เราจะใส่ในไข่สักประมาณสามตัวนะทุกคน แบบจุกๆเบิ้ลๆไปเลยนะฮะ ว้าว เฮ้ยตัวเล็กมากเลย เอาน้องหมดแล้วทุกคนค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ในมาม่าผัดด้วยวันนี้ต้องทำมาม่าผัดด้วยทุกคนเออเพราะว่าไข่เจียวยังไม่พอนะคะทุกคน มาม่าผัดเราจะใส่สักแข็งว่ะโอ้สามสี่ตัวแล้วกันเนาะ สี่เรียบร้อยค่ะ
แกะเรียบเอ้ยล้างเรียบร้อยแล้วนะเราจะมาแกะน้องกัน คนของมีคมนะคะ ระวังดีๆนะ ใส่ลงไปเลยทุกคน กระจายกระจายกุ้งด้วยนะ ก่อนนะทุกคนโอเคปิดฝาน้อง ระหว่างรอนะคะทุกคนเราก็จะมาหั่นไส้กรอกกันนะคะเพื่อที่จะทำ มาม่าผัดกันค่ะนี่ ดู โอ้ my god มันก็ดูน่ากินแหละเนาะ ว้าว อันนี้ไข่เจียวใช่ไหมถามจริง ทุกคนมันคือไข่เจียวใช่ไหมอะ แต่มันก็กินได้นะแค่แบบมันหน้าตาไม่สวยแต่มันอร่อย เออเป็นไงล่ะ กรอบๆปิดก่อน และระหว่างที่รอไข่สุกนะทุกคนเราจะมาต้มน้ำกันนะคะ
คนน้องไม่มาหาเรา โอ้ my god นี่ทุกคนตักใส่แล้ว คนไม่เห็นหรอก เสร็จแล้วหนึ่งเมนูของเรา ต่อไปเราจะมาทำข้าว เอ้ย มาม่าผัดกัน ใส่ซอง โอ้โอ้โอ้ ลงไปด้วยทุกคน ทุกคนเห็นปะโอ้ยน่ากิน เมนูของเราเสร็จแล้วค่ะ
잊고 살았던 게 너무 많은데 나를 포함한 모든 것들 우리 다시.
แล้วก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนก็คือน้องทะเลของเรานะคะ ทั้งสองนะคะก็จะมีมาม่าผัดนะคะ ใส่กุ้งเน้นๆนะคะ แล้วก็มีชีส แล้วก็มีไส้กรอกนะคะทุกคน แล้วก็ไข่ แล้วก็เมนูที่สองนะคะ ก็จะเป็นข้าวไข่เจียวกุ้งสับ กุ้งเน้นๆนะคะ ไม่ทะเลตรงไหนเอาปากกามาวงนะคะทุกคน แล้วก็ข้าวสวยของเรานะคะ แล้วก็ อันนี้ร้อนๆนี่ขาดไม่ได้เลยนะ น้ำเป๊ปซี่อ่ะ เรามาเริ่มจากไข่เจียวก่อนละกัน เมียเป็นคนที่ชอบไข่เจียวที่มันกรอบๆขอบๆไปทุกคน ราดซอสพริกด้วยนะ มันจะอร่อยมาก ไข่เจียวกุ้งกับซอสพริก นี่ อืม กุ้งตรงนี้ คำเน้นๆเลย อร่อยมาก ต่อไปเรามาชิมยำมาม่าชีสกันดีกว่าค่ะ นี่ทุกคน ยำมาม่าไส้กรอกกุ้งชีสไข่ แต่รวมๆแล้วก็คือสามารถทานได้นะคะ ใส่ลูกกุ้ง นี่ อ่ะ อืม เป็นมื้อเย็นที่อร่อยมากนะคะทุกคนแค่สำหรับวันนี้นะคะทุกคนในการทำกินตามกรุ๊ปเลือดนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือว่า หนึ่ง วันนะทุกคนก็อาจจะไม่ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกคนแต่ว่า หนึ่ง วันนะคะ ก็ จบประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายประมาณนี้นะคะทุกคน <laughs> ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะทุกคนอย่าลืมนะคะกดไลค์และกด subscribe ช่อง KIM MAYYA กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง KIM MAYYA นะคะทุกคนวันนี้ก็ขอตัวไป อิ่มหนำสำราญกับอาหารที่ตัวเองทำก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
What I want, what I wanna do，恋爱的法则你是否背清楚？怪啦，怪啦，怪。